A Quiet Place หรือดินแดนไร้เสียง ในการเปิดตัวของภาคแรกในปี สองพันสิบแปด ทำให้พวกเราเนี่ยตกตะลึงไปกับความแปลกใหม่ของมัน เรียกได้ว่าโคตรเหนือเมฆเหนือแบบเหนือเหนือจริงๆนะ การเอากิมมิคที่เป็นเอเลี่ยนที่โจมตีทุกคนผ่านเสียงมาเล่นเนี่ย และบังคับให้ตัวละครทุกคนต้องเงียบ แม่งเป็นอะไรที่ทำให้ตัวหนังโคตรจะกดดันเลย กดดันในทุกการกระทำไม่ว่าจะฉากไหนหรือเหตุการณ์ไหนก็อาจเกิดเป็นความชิบหายได้ เพราะการขยับตัวหรือทำกิจกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ย ย่อมต้องมีเสียงเอเลี่ยนที่ทำออกมาน่ากลัวทำให้ต้องระแวงหลังตลอดเวลาคือดูหนังแล้วแบบ กูหลอนอะ หนังเรื่องนี้เหมาะอย่างมากที่จะดูในโรงหนัง และถ้าใครไปดูในโรงหนัง มารยาทเนี่ยสำคัญมากสำคัญแบบมากๆมากๆเลยเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเงียบสุดๆเงียบแบบ เงียบอะ คือต้องใช้สมาธิในการดูเนี่ยค่อนข้างเยอะวันนี้ตอนผมดูภาคสองเนี่ยมนุษย์ป้าคนหนึ่งนะครับมานั่งข้างหลังแล้วแม่งก็พูดแบบทั้งเรื่องพูดอยู่คนเดียวนั่นในโรงหนังอะแบบเฮ้ยนั่นตะปูอะเฮ้ยนั่นเอเลี่ยนเฮ้ยนั่นลุงตู่คือแบบกูกำหมัดกูดูหนังอยู่กูกำหมัดเลยถ้าใครไปดูในโรง มารยาทนะครับผมขอเลยไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้แต่ทุกๆเรื่อง ทีนี้ บนจบแล้ว เราจะมารีวิวพร้อมสปอยไปเป็นส่วนๆนะครับสำหรับ A Quiet Place สอง หรือดินแดนไร้เสียงสอง เนื้อเรื่องในภาคสองเนี่ยจะเล่าเรื่องราวต่อจากเดิมที่เหล่าแม่ลูกครอบครัวแอบบอตเนี่ยออกจากบ้านนะครับเพื่อที่จะหาคนมาช่วยเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ได้เองในป่าพวกเธอจึงออกเดินทางตามแสงไฟนะครับหรือว่าตามกองไฟที่ผู้รอดชีวิตเนี่ยจุดและไปเจอกับเพื่อนเก่า แอมเมด แอมเมดเนี่ยได้ช่วยพวกเธอเอาไว้นะครับด้วยมิตรภาพอันแสนงงคืองงมากเพราะว่ามันไม่เล่าอะไรเลย ลูกสาวของคุณแม่คนหนึ่งนะครับแกะรหัสทางวิทยุได้และพยายามที่จะไปหาต้นตอของสัญญาณเพื่อที่จะกระจายเสียงและจัดการพวกเอเลี่ยนนั่นเองคือเหตุการณ์นี้เกิดหลังจากที่ไปเจอกับแอมเมดแล้วนะครับ โครงเรื่องเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้มีการพัฒนาตัวละครตามเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแนบเนียนและไม่จืดเข้าใจง่าย การเล่าเรื่องเนี่ยเล่าได้โฟลว์มากทั้งๆที่แทบจะไม่มีบทพูดเลยนะคือบทพูดแบบน้อยมากๆน้อยแบบ โอ้น้อยอะน้อยแบบนิดนึงหกบรรทัดอะผมรับได้แค่หกบรรทัดเท่านั้น ทุกอย่างถูกดึงออกมาเล่าผ่านการกระทำของตัวละครส่วนเรื่องปมปริศนาปมบ้าบอเลยปมปริศนาต่างๆเองเนี่ยก็ค่อยๆเล่าออกมาได้ค่อนข้างโอเคไม่เร็วเกินไปไม่เยอะเกินไปมีคำถามหลงเหลือไว้ให้เราหาคำตอบในภาคต่อ Respect ครับการเล่าเรื่อง ตัวละครในเรื่องนี้มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีเวลาที่จะเล่ามันอย่างเต็มที่ ทำให้ปมต่างๆของตัวละครทุกตัวไปได้สุดทางโดยเฉพาะปมของลูกๆในครอบครัวแอบบอต ซึ่งก็คือมาคัสและเมแกนหรือว่าเมแกนมาคัสเนี่ย จากเหตุการณ์ในภาคแรกที่เห็นน้องชายตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยโดยที่ตัวเองทำอะไรไม่ได้นะครับทำให้เกิดความกลัวที่ฝังรากลึกลงไปและเกิดความรู้สึกผิดในใจเพราะว่าถ้าหากตัวเองไม่ป่วยครอบครัวก็ไม่ต้องออกมาแล้วน้องตัวเองเนี่ยก็ไม่ต้องตายนะครับมาคัสกลายเป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจอะไรดีๆเลยแต่พ่อของตัวเองในภาคแรกเนี่ยก็พยายามแบบที่จะสอนและก็ให้ควบคุมความกลัวของตัวเองเมื่อถึงเวลาที่มันจำเป็นจริงๆมาในภาคสองเนี่ยมาคัสก็ยังขี้ป๊อตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในช่วงกลางไปจนถึงท้ายเรื่องเนี่ยมาคัสจะเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความโง่ของตัวเองและทำให้น้องคนเล็กเนี่ยต้องซวยไปด้วยเพราะความโง่ จนสุดท้ายนะครับก็ต้องปกป้องน้องเอาไว้และเกือบตายห่าพอผ่านเหตุการณ์สุดเหี้ยมาคัสก็มีความกล้าขึ้นมา เพราะต้องปกป้อง น้องรัก ส่วนเมแกนเนี่ยเมแกนในภาคแรกนะครับรู้สึกผิดเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเอาของเล่นให้กับน้องทำให้น้องเนี่ย ตายเพราะว่าส่งเสียงเมแกนจึงรู้สึกผิดแบบฝังลึกสุดๆมากๆและเธอเนี่ยก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อที่จะแก้ตัวมาโดยตลอดนะครับ ในภาคนี้เนี่ยก็พยายามทำอย่างนั้นอยู่พยายามจนถึงที่สุดเลยแต่ ความพยายามและความกล้าที่มากเกินไปจนไม่มีการยั้งคิดเนี่ยจะทำให้ตัวเองล้มลงในที่สุด เมแกนครับเกือบโดนเอเลี่ยนกินตับแต่ก็ยังดีที่แอมเมตเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน เมแกนเป็นตัวแทนแห่งความกล้าของหนังเรื่องนี้เลยความพยายามในการทำสิ่งที่ถูกต้องของเมแกนเนี่ยสุดท้ายนะครับก็เห็นผลจนได้แต่ว่าก็ทำให้คนครึ่งเกราะ ครึ่งเกราะบ้าบอเลยครึ่งเกาะตายห่ากูพูดสลับกันทำไมวะเนี่ยควบกำโอ้ ตัวละครนะครับผมขอเล่าแค่สองตัวหลักๆละกันเพราะในภาคนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปที่สองตัวละครนี้นะครับส่วนคุณแม่กับแอมเมตเนี่ยไม่ค่อยจะเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ตรงเรื่องของตัวละครเนี่ยเขาก็พลาดนิดหน่อยตรงที่ ตอนที่คุณแม่นะครับไปขอร้องกับแอมเมตเนี่ย ขอร้องได้ง่ายเกินไปหน่อยคือแบบกูยังไม่รู้เลยว่ามึงเป็นใครมึงรู้จักกันมานานขนาดไหนจนขนาดแบบคำขอที่อาจทำให้ตัวเองอะตายได้มึงก็ยังไปไอ้ตรงเนี้ยเร็วไปแล้วก็พลาดไปนิดหน่อยนะครับ ในภาคแรกเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไรมากคือ กดดันเหี้ยๆคือกูหลอนหมดเดินออกมาจากโรงหนังแล้วแม่งแบบ มันแบบมันเสียวๆสันหลังมันมันแบบมันอยากหันไปดูด้านหลังตลอดเวลาแบบ มายังวะ มายังวะอะไรแบบนี้คือมันทำให้เราหลอนในขนาดนั้นทำให้คนที่ไม่ค่อยจะกลัวอะไรแบบผมเนี่ยระแวงหลังได้อะคือคุณคิดดูแล้วกันว่าหนังเรื่องนี้มันขนาดไหน อันนี้คือในภาคแรกนะทีนี้พอมาถึงในภาคสอง ภาคนี้ การกระทำโง่ของตัวละครเนี่ยมันจะน่าหงุดหงิดหน่อยแต่ก็ยอมรับได้เพราะว่าหนังประเภทนี้นะครับเหตุการณ์ร้ายๆมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีการกระทำโง่ๆนั่นเอง ฉากในทุกๆฉากนะครับตั้งแต่เริ่มเรื่องเนี่ย จะเล่นกับความรู้สึกของคนดูอย่างเราโคตรเยอะว่า เมื่อไหร่มันจะโดนโดนตรงไหนโดนยังไง แม่งมาหรือยัง ทุกอย่างนะครับจะทำให้เราคิดวนไปวนมาแล้วก็เกิดอาการแพนิค ตึงครับตึงทุกฉากเลยไม่มีแผ่วเลยนะ ไม่ว่าฉากไหนก็ตามไม่มีแผ่วเลย การ jump scare เองเนี่ยจังหวะแม่งแบบ เหมือนแบบ มันจะมีฉากบนรถไฟที่มันจะบิ้วอารมณ์ใช่ปะตอนที่เมแกนอ่ะค่อยๆเดินขึ้นไปค่อยๆเดินขึ้นไป ค่อยๆเดินสำรวจ ค่อยๆเดินหลบศพขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบหันขวา แล้วก็กำลังจะผ่านประตูปุ๊บหันซ้ายบึ้ม นกโผล่ออกมากูตกใจ คือผมไม่ใช่คนขี้กลัวแต่กูตกใจกับการ jump scare ของมึงมากคือจังหวะมันบิ้วแบบว่า มันไม่ได้การบิ้วแค่แบบว่าจะเดินไปเจออะไรนะคือมันการบิ้ว โดยการที่แบบว่าใช้สภาพแวดล้อมก็คือ มันมาข้างหลังหรือยังมันได้ยินเสียงที่เปิดแล้วหรือยังมันอยู่ข้างๆไหมมันไม่ใช่แค่แบบว่ามันอยู่ข้างหน้าหรือเปล่ามันเป็นการกดดันที่แบบว่า ทุกมิติมากมันไม่ได้แค่แบบว่าเดินไปด้านหน้าแล้วจะเจออะไรมันใช้ทุกอย่างได้แบบ ให้เรามันบิ้วอารมณ์ในการ jump scare ต่างๆไม่ใช่เฉพาะฉากนี้นะทุกฉากมันทำออกมาแบบนี้เลยเป๊ะๆแม่งแบบ สุด อันนี้ยอมรับกูกราบเลยดีจริงๆนะครับ การดึงอารมณ์ตอนฉากเอเลี่ยนมาเนี่ย อันนี้จะไม่ซ้ำกันในแต่ละฉากนะครับผมประทับใจฉากบนเกาะที่ เอเลี่ยนเนี่ยแม่งติดมากับเรือแล้วก็แอมเมเห็นหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็ตะโกนบอกทุกคนทันทีนะครับคือยอมเสียงดังให้ทุกคนรู้เพื่อที่จะให้คนรอดมากที่สุดเป็นการตัดสินใจที่โคตรเล่นกับอารมณ์เลยผมโคตรชอบเอาใจไปเลย คือการแบบ อ่าดึงอารมณ์ในฉากต่างๆอันเนี้ยมันจะค่อนข้างหลากหลายมากในหนังเรื่องนี้คือมันจะมีแบบ แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดคือมันไม่มันไม่ซ้ำกันเลยนะมันไม่มีตอนไหนเลยที่มันจะซ้ำกันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะจับทางมันได้ คือมันไม่ซ้ำเลยจริงๆคือมันมันแบบมันครีเอทีฟมากกับเรื่องของการแบบดึงอารมณ์ของผู้ชม แล้วก็กดดันเราในเรื่องของเอเลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้โคตรดีเลยเว้ยดีแบบดีเหี้ยๆอ่ะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามไม่ใช่อีกหนึ่งคำถามเลยคำถามหลักๆตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยก็คือ เอเลี่ยนเนี่ย มึงคือยังไงมึงมาทำไมมึงมายังไง ภาคนี้ครับ ไม่บอก ไม่บอกเหมือนเดิมกูไม่รู้เหมือนเดิม เจอกันภาคสามแน่นอนผมว่า ภาคสามเนี่ยน่าจะมีนะครับ เพราะว่า ทุนสร้างมันน้อยมากอะไม่ถึงยี่สิบล้านด้วยซ้ำ ภาคแรกอะทุนสร้างสิบเจ็ดล้านแม่งซัดรายได้ไปสี่ร้อยล้านโอ้โห หนังแบบดีขนาดนี้ถ้ารายได้ขนาดนี้ไม่มีภาคต่อให้ตบเลย อันนี้มันวางแผนมาแล้วนะครับก็ใครที่อยากรู้ว่าเอเลี่ยนเป็นอะไรเนี่ยก็รอดู อ่า มันบอกว่าสองพันยี่สิบสองนะครับก็คือปีหน้าอ่ะก็รอรู้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเร็วอยู่โอเค และนี่คือทั้งหมดจากรายการ พิษwatch และผม pz Peacez จากใครนะครับที่เข้ามาดูก่อนไปดูหนัง มันดีขนาดนี้นะครับผมไม่ได้เวอร์ส่วนในเรื่องของคะแนนแน่นอนครับมาดีขนาดนี้ เอาไป เก้าจุดสาม เต็มสิบ ของโคตรดีครับไปดูเหอะไม่เสียดายตังค์แน่นอนครับวันนี้ผม pz กับรายการ พิษwatch ก็ ขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ผม ไม่แห้งตายไปซะก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ